จิตกรออนแอร์
งงมากอ่ะ BBC ไทยค่ะ
ครับ
เขียนเอาไว้อย่างนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมที่สามารถคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 ที่สิงคโปร์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่หลังเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม 6-2 เมื่อ 1 มกราคม บอก 2 วันก่อนการเตะนัดที่ 2 ของรอบชิงชนะเลิศนวลพันธ์ประกาศว่าจะอำนวยความสะดวกให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนด้วยการเช่าเหมาลำเครื่องบินหลังนักเตะและทีมงานทุกคนทำงานหนักตลอด 1 เดือนที่ประเทศสิงคโปร์หลายคนอยากรู้ถึงความมั่งคั่งของนักธุรกิจหญิงวัย 55 ปีผู้นี้ BBC ไทยชวนย้อนอ่านบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของเธอและคู่สมรสของเธอก็คือพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ผู้เกษียณอายุราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อ 30 กันยาปี 63 เป็นรายการที่ปปช.นำมาเปิดเผยต่อสาธารณะเมื่อมกราคมปีที่แล้วพร้อมกับนำเสนอภาพอินโฟกราฟิกแสดงทรัพย์สินของมาดามแป้ง ไอตัวอินโฟกราฟิกก็จะบอกว่ามีแหวนเพชรมีนาฬิกามีอะไรเท่าไหร่แบบนี้นะคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอ
กระเป๋าเยอะแยะเลย
นะ
นาฬิกา107เรือน
ค่ะ
เครื่องประดับอัญมณีเพชรนะฮะ305รายการ
ค่ะ ค่ะ
มูลค่า 1,304 ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้น
ใช่มีนาฬิกาด้วยแต่ว่าสำหรับเราคือไม่แปลกสำหรับมาดามแป้งนะ
ถ้าเป็นเราสองคนจะแปลกมากครับ <laughs> มันจะต้องร้องว่าอีหยังวะ
ปกติ ใช่ หมายถึงว่าเราไม่แปลกใจกับข่าวที่เขามี
ทำไมจิตรกรกับนฤมลมันมีเยอะอย่างงี้
ไม่สำหรับเราไปซื้อสำเพ็งมา
<laughs>
แต่มาดามแป้งของเขาของแท้อ่ะทีนี้ BBC ไทยเนี่ยเขียนต่อนะคะว่าการนำเสนอข่าวแบบนี้ออกไปปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความเห็นในลักษณะที่ทัวร์มาลง BBC ไทยซะมากกว่านะคะ
ก็คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
BBC ไทยเนี่ยเขาก็จะมีแฟนคลับเฉพาะของเขา
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเป็นพวกแอนตี้สลิมนะ
และไม่มีแอนตี้อีกอย่างหนึ่งด้วย
อ่า
แต่ก็พูดไม่ได้
<laughs> ใช่
นะแล้วก็เนี่ยค่ะสรุปแล้วเนี่ยก็มีการเอาทัวร์มาลง BBC ไทยนะคะว่าอ้าวเปิดหัวเป็นเรื่องฟุตบอล
อืม
เป็นเรื่องว่าชื่นชมทีมชาติไทยชื่นชมผู้นำทัพด้วยเนี่ยนะคะเอาสุดท้ายทำไมกลับไปจบลงที่บัญชีทรัพย์สินนะคะ
นั่นสิ
แฝงเจตนาอะไรหรือเปล่านะคะแบบนี้เสี่ยมไหมไร้จรรยาบรรณไหมเป็นสื่ออีแอบไหมชอบโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทำลายบุคคลที่ต้องการไปด้อยค่าไปสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพสื่อนะคะจากประเทศอังกฤษรายนี้โดยทาง ตัวของข่าวปนคนคนปนข่าวผู้จัดการออนไลน์เนี่ยก็เขียนว่า โชว์โง่นะ BBC เนี่ยเพราะความมั่งคั่งมั่งมีของมาดามแป้งเนี่ยไม่ได้ถือเป็นประเด็นด้วยสถานะของตระกูลและความเป็นนักธุรกิจก็ไม่แปลกที่เธอจะมีทรัพย์สินขณะที่ BBC ไทยเนี่ยไม่ได้พูดถึงผลงานของเธอในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจจนเป็นที่ยอมรับและมีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นประจักษ์รวมๆแล้วชาวเน็ตต่างก็เห็นว่านำเสนอข่าวแบบนี้เป็นสื่อขยะที่สังคมไทยไม่ต้องการมีการตั้งคำถามไปว่าสื่อ BBC ไทยเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่ไหวก็พักก่อนไหมก็
อืม
เอาภาษาฟุตบอลมาใช้ว่างานนี้เละคาบ้าน
ครับ คือเพื่ออะไร <laughs> เป็นสิ่งที่สังคมปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไร
จะโยงอะไรเชื่อมอะไร
จะโยงอะไรนะหลายคนก็สันนิษฐานไปว่าก็จะโยงที่คู่สมรสก็ทำงานกับสถาบันอะไรทำนองนี้
ค่ะ ก็ไม่แปลกไหมเขาก็เกษียณราชการ
คนก็ต้องมีการมีงานทำไหม นะฮะ
คนมีความสามารถอะจริง
ที่แปลกก็คือว่าประเทศไทยนี่มันสำคัญมากจนถึงสำนักข่าว BBC ต้องมาตั้ง BBC ไทยเลยเหรอ อันนี้ต่างหากที่แปลก
แต่เขาก็มีมานานแล้วไม่ใช่หรือ BBC ไทยเนี่ย
แต่ตอนหลังเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองไง มันแปลกตรงนั้นน่ะว่ามันไม่ได้เป็นสำนักข่าวที่ต้องตั้งใจจะมาเป็นสำนักข่าวทั่วไปไง
ค่ะ
มันเป็นที่รวมของการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
แล้วก็เกลียดสลิมอ่ะ
ค่ะแต่ทำไมงานนี้คดีพลิก
คือสลิมก็อ่านไง
<laughs> หรือว่าอ่านอยู่
แล้วมาดามแป้งก็เป็นที่รักของคนทั่วไป
เออ
โดยไม่มีสีไง
จริง จริง
เสลอมากอ่ะ
ค่ะหรือถ้าจะคุยเรื่องทรัพย์สินก็ไม่ต้องเอาฟุตบอลมาเกี่ยวก็จะเล่าเรื่องมาดามแป้งก็เล่าไปเปิดประวัติ
ก็มันไม่มีเหตุจะเล่าในฉันอยากจะหาเหตุเล่าอ่ะ
ต้องหาต้นเรื่องก่อนเอาฟุตบอลแล้วกัน
เอาฟุตบอลกำลังรุ่งเลยงั้นกูเอาเรื่องทรัพย์สินมาดามแป้งแล้วเกี่ยวอะไรล่ะ
แล้วกระเป๋านี้เขาเป็นคนนำเข้ามา
เขาเป็นคนนำเข้ามาขาย ขายไม่ออกเขาใช้เองทำไมอ่ะ
ขายออกพี่
<laughs> นี่พูดในกรณีแย่ที่สุดคือขายไม่ออกกูก็ใช้เองทำไมอ่ะ
เออ เออ เออ
แล้วไปถือบนหัวกระบาลมึงเหรอ
กระเป๋านะ
กระเป๋านะไม่ใช่กระบาลมึงหนักอะไรมึงวะกูก็เป็นคนถือแป้งคงคิดอย่างนี้
เออ เขาเป็นคนจิตใจดีเขาไม่พูดอย่างนั้น
ถือที่แขนฉันทำไมเป็นหนักที่หัวมัน
เออ
จิตรกรออนแอร์